สวัสดีค่ะเด็กๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับครูฝนในวิชาศิลปะค่ะวันนี้นะคะเราจะนำเนื้อหาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นคือเรื่องของจิตรกรรมนะคะมาสร้างสรรค์ผลงานเล็กๆนะคะในวันนี้ซึ่งผลงานของเรานะคะจะต้องเกิดแสงเงานะคะเพื่อให้มีความเหมือนจริงนะเดี๋ยวเราไปชมเนื้อหากันเลยค่ะ เรามาดูเนื้อหากันเลยนะคะเนื้อหาในวันนี้นะอย่างที่บอกนะคะเราจะเอางานจิตรกรรมนะคะซึ่งเป็นความรู้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะมาเป็นผลงานในวันนี้ซึ่งผลงานนะคะจะเกิดจิตรกรรมได้ก็ต่อเมื่อมีแสงเงาการที่ภาพเกิดแสงเงานะคะมันก็จะทำให้ภาพมีความเหมือนจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะอยู่ในหัวข้อของการวาดภาพสามมิตินะคะโดยใช้หลักการของแสงเงาและน้ำหนักนะคะ ซึ่งแสงเงาและน้ำหนักนี้นักเรียนก็ได้สร้างสรรค์ผลงานมาตั้งแต่ชั้นประถมนะคะจนมาถึงมัธยมก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมนะคะเพราะว่าการที่เราจะสร้างงานขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะคะอันดับแรกที่เราต้องคำนึงนั่นก็คือแสงเงานะคะทีนี้คุณครูถามว่าถ้าให้นักเรียนนึกถึงสิ่งที่สามารถป้องกันโควิดได้ในตอนนี้นะคะนักเรียนจะคิดถึงอะไร นะ นักเรียนก็ต้องบอกว่าโหคิดถึงเจลแอลกอฮอล์คิดถึงแมสปิดปากนะคะหรือว่าผ้าผ้าปิดปากนะคะนึกถึง มีอะไรอีกสบู่ล้างมือนะคะ สิ่งทั้งหลายพวกนี้นะคะสามารถป้องกันโควิดได้หมดเลยนะคะเรามาดูนะคะอันดับแรกก็ต้องมีแบบหน้ากากหรือว่าแมสใช่ไหมคะอันดับที่สองก็คือเจลเจลล้างมือหรือว่าเจลแอลกอฮอล์นะคะสบู่ล้างมือวัคซีนนะคะตอนนี้กำลังแบบทยอยฉีดวัคซีนกันมากเลยแล้วก็ถุงมือนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะวันนี้เราจะนำเจลแอลกอฮอล์นะคะมาสร้างผลงานนะคะซึ่งสร้างแบบไหนเดี๋ยวเราจะได้ดูในตอนท้ายแต่ก่อนอื่นนะคะขออธิบายในเนื้อหาของการที่นักเรียนต้องลงแสงเงาใช่ไหมคะแสงนะคะเมื่อมีแสงส่องมาจากไม่ว่าจะเป็นดวงไฟ ดวงอาทิตย์นะคะทั้งหมดนี้สามารถเป็นต้นกำเนิดของแสงได้หมดเลยนะคะหรือว่าแม้แต่กระทั่งไฟฉายนะคะส่องเข้ามาในวัตถุหนึ่งอย่างนะคะอย่างเช่นนะคะนักเรียนเห็นมือครูไหมตอนนี้นะคะแสงไฟของครูที่กำกำปั้นอยู่นะคะมันมาจากข้างบนใช่ไหมคะแสงก็จะกระทบใส่ด้านหน้าส่วนด้านหลังก็จะเกิดเป็นเงาบริเวณนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะในการระบายสีของนักเรียนที่เป็นขวดเจลนะถ้าสมมตินักเรียนกำหนดแสงให้แสงเข้าจากด้านบนนะคะด้านบนตรงนี้นักเรียนต้องระบายด้วยสีที่โทนอ่อนนะคะถ้าเปรียบเสมือนสีเขียวเข้มเขียวอ่อนนักเรียนก็ต้องเป็นสีเขียวอ่อนส่วนด้านล่างก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะแล้วก็พยายามอย่าลืมว่าจะต้องระบายสีให้กลมกลืนเข้าหากันเพื่อความเหมือนจริงนะคะ ต่อนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ออกแบบบรรจุภัณฑ์ใส่เจลแอลกอฮอล์เพื่อดึงดูดความสนใจ ดึงดูดความสนใจอะไรบ้าง ทุกวันนี้นะคะเขามีการที่จะใส่ ใส่น้ำหอมเข้าไปนะคะ เพื่อดึงดูดความสนใจของคน แต่ทีนี้การที่ใส่ความหอมเข้าไปเราไม่สามารถสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้ ดังนั้นนะคะ ให้นักเรียนออกแบบรูปลักษณ์ของขวดเจลแอลกอฮอล์ไม่ต้องเหมือนในโลกนี้เลยนะคะ ขอให้เป็นชิ้นเดียวในโลกเลยนะคะ นักเรียนจะออกแบบเป็นรูปจรวดก็ได้นะอ่ะเราดูนะคะนี่คือ รูปตัวอย่างนะคะว่าขวดเจลแอลกอฮอล์ที่มีอยู่ทั่วไปจะมีลักษณะขวดก้ม ขวดเหลี่ยมหรืออาจจะเป็นหลอดเหมือนหลอดโฟมแบบนี้นะคะ ก็คือลักษณะแบบทั่วไป แต่วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนออกแบบเจลแอลกอฮอล์นะคะ ที่มีลักษณะที่แปลกใหม่ อาจจะเป็นรูปแมว หรืออาจจะเป็นรูปโลกนะคะ แต่อย่าลืมนะว่าจะต้องมีหัวจุกให้มันด้วยจะได้แบบว่ามีที่กดได้นะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นเจลแอลกอฮอล์ที่ไม่มีที่กดนะคะ มันก็จะทำให้ไม่สามารถใช้ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเหมือนเอ่อเป็นอะไรดี เป็น หมอนอย่างเงี้ย เป็นหมอนรูปหมอนเจลแอลกอฮอล์หรืออาจจะเป็นรูปคนนะคะ ให้นักเรียนสร้างสรรค์ออกมาได้หมดเลยนะคะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรผิด แต่ถ้านักเรียนออกแบบมาแบบเหมือนที่เราเคยเห็นขวดสี่เหลี่ยมขวดวงกลมทรงกระบอกหรือว่าขวด ที่เป็นหลอดแบบนี้มันก็จะซ้ำใช่ไหมคะ เอาแบบไม่ซ้ำนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นรูปเสื้อแบบที่เราใส่อยู่ก็ได้นะคะ สี่เหลี่ยมก็มีแล้วนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีหมดแล้วนะ ลองเปลี่ยนลักษณะดูนะคะสำหรับงานในวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานพร้อมกับระบายสีลงในสมุดวาดภาพหรือกระดาษ เอ สี่ นะคะ ไปสร้างสรรค์ผลงานกันเลยนะคะ สู้ๆนะคะ